สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้อง วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ปีเก่าสิหมดไป ปีใหม่ก็สิเข้ามานะครับ มื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่สนามโคกระบือ บ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ ก็จะนำมาเรียนราคางัวของสนามบ้านดอกไม้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ เบิ่งว่าราคางัวแต่ละแต่ละตัวแต่ละตัวมันราคาเป็นจั่งใดนะครับ หาถามให้พี่น้องฟังเป็นเพื่อเป็นต้นแบบว่าเออราคางัวเป็นตัวซ้ำนี้ <coughs> ราคาซ้ำนี้นะครับ ครับก็สิได้เบิ่งราคางัวให้พี่น้องฟังครับบัดมาครับเปิดงัวงามให้พี่น้องเบิ่งกันครับ สวัสดีครับเสี่ยโอ้ยเสี่ยเฮ้ยว่างัวงามมาแม่สาวบ่ครับเสี่ย
แม่สาวครับสิบเดือนคนเนี้ย
แม่สาว โอ้ครับผม
สิบเดือนกว่า
พร้อมพร้อมพร้อมเซิงไปนี่
บ่ครับงัวน้อยอยู่
โอ้งัวน้อยอยู่ครับบัดนี้
ท่านนี่ครับหรอครับ
ให้พี่น้องเบิ่งนะครับงัวงามเพิ่นของเสี่ยเพิ่นนะครับ
สิบเดือน
ครับผม
สิบเอ็ดเดือน
สีก็โอ้สุดยอดเลยครับ พี่น้องเบิ่งก็เด้อสีไหม
ยืน
เบิ่งเบิ่งท้ายนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา เข้าตำราเป๊ะบ่เสี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยงามงามครับเสี่ยงามเอาลูกเอ้ยมันหมานเฮาเออพี่น้องต้องการเอาไปเลี้ยงนะครับเด้องัวงามของเสี่ยเพิ่นนะครับพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งโตเบิ่งโตเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งคักๆ <laughs> โอ้งามงามครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็เสี่ยนี่
สองแสนครับ
สองแสนต่อรองได้บ่ครับ
ครับ
เออโอ้เออเออสามารถต่อรองได้เด้อครับเด้อราคานี่เพิ่นเปิดไปสองแสน
เราลองได้ หน้าคอกรถได้อีกครับ
หน้าคอกรถได้อีกส่งทั่วประเทศไทยบ่ครับ
แมน ครับ
<laughs> เออเพิ่นโอ้เสี่ยเพิ่นจะเพิ่นสปอร์ตอยู่แล้วเสี่ยเพิ่นนี่นะครับ
รับเพียงรถไหนพิเศษ
ครับผม เอาเสี่ยฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าเสี่ยหยังครับ
ครับ ไอ้ปีสุวรรณ
ไอ้ปีสุวัสดิ์นะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายนะครับแล้วเสี่ยเด้อโอ้ยสาธุมันหมานหลามันหมาน
ครับ ครับครับ ครับ
นี่แหละครับชมงัวงามไปแล้วกับบาทนี่ก็ได้เบิ่งไปเรื่อยๆพาพี่น้องชมงัวไปเรื่อยๆนะครับบาทนี่เอาเบิ่งงัวงามแล้วมาเบิ่งงัวงัวไทยงัวไทยกลางเป็นนี่ละมากครับบาทนี้สวัสดีครับ คุณเอาตัวตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไปสามหาครับ
สามสิบห้าเนาะ
เอ่อบอกแล้ว
เออ มีทองแล้วเบิ่งกันนะครับ สีกับสีนวลๆที่ออกไปแดงพุ่นละครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา ท้องแล้วครับ ท้องครับท้องกับไผก็เอา
ก็ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงครับปีศาจแดง เพิ่นว่าสิออกมื้อใดก็สิบเก้ามีนา
สิบเก้ามีนา
เออสิบเก้ามีนาก็อีกบ่จักกี่เดือนนะครับอีกสามเดือนก็ออกแล้วนี่พี่น้องเบิ่งกันนะครับเปิดไปสามสิบห้า ต่อไปแม่นี่เป็นบ่เอานี่
ตัวนี้ก็แม่งครับ
เออแม่ดำตัวนี้
แม่ดำท้องห้าเดือน
เอา ท้องห้าเดือนเดียวนี่ผสมเด้
ผสมไปบ้ามัน
ผสมบามันนะครับผสมบามันผสมงัวบ้านบามันไง พี่น้องเบิ่งเบิ่งไข่ เบิ่งแข้งเบิ่งขานะครับเด้อพี่น้องต้องการเอาไปเลี้ยงก็มา เอ่อสามารถมาหาเพิ่นได้ เบอร์โทรได้เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
จำบ่ได้บาดนี้
เออ เอาบ่จำบ่ได้สิบ่อยศูนย์เก้าสอง
ครับ
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับ
ครับผม
ติดต่อได้ที่ครูมวลชนครับ
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายเอา
ครับผม
มันหมานเด้อมื้อเนี่ยอย่าได้เอาเมียบ้านเด้อ <laughs> ขายนี่แล้วเฮา <laughs> ชมบรรยากาศครับ
จะไหนกันจังหวัดจังหวัดจังห่างกัน
ปู สบายดีครับ มาได้งัวมาจากโตบ่เนี่ย
ไอ้เจ้า
มามาให้เบิ่งกันนั่นเนี่ย <laughs> เปิด
งวดจูเจียว
เปิดไปเท่าไหร่ปู เปิดไปเท่าไหร่ ฮะ สิบเจ็ด โอ้ยไปเตาไปกินเมียงอยู่ตัวนี่
เอองวดจูเจียว
<laughs> โอ้พี่น้องมาเบิ่งกันนะครับผู้ใดล่ะเพิ่นถามหางวดถือกอยู่ว่าคั่นน่ะ อยู่ว่างนี่ล่ะมาหาผมอยู่ว่าคั่น เดี๋ยวเพิ่นสิย่างมาหาดอก ยกของยังยังโตปู เหลือสามมื้อนี้เอามาตัวเดียวเนาะ เออผู้ใดสนใจก็มาได้ครับภาคนี้เด้อเออไก่ปีเอ้ยที่ปีใหม่แล้วส่งใต้ปีเก่ามาเอาฝากเบอร์โทรได้ปู
ครับฮะ
จำเบอร์โทรได้บ่
จำอะไรดอกบ่ทั่ว
เออจำบ่ได้ก็ไปซื้อมาซื้อเอาสนามเฮานี่ล่ะ
แม่น
บ่สัตบ่สัตก็ไปบัดที่สุข
เออเรียนมาซื้อสนามห้องนี่ล่ะ
เอาขึ้นรถรถไป
นั่นได้ได้ขายได้ปู
นั่น บ่ได้
ไปขึ้นรถไปปูได้ไปขายเราได้ไปมันมานะปู
สี่พัน
อืม
เท่าไหร่สิเอาจัง
เออเออเอออย่าหันนะเฝ้าขายเฝ้าขาย
เกินไปเนาะ
เอาเอามันหมานปูมาเดี๋ยวเมียบ้านดอกมือเนี่ย
ที่หาร้อยเพราะขาถุงยางนั่นมัน
เอาส้มครับ บรรยากาศของสนามบันดงใหม่อำเภอสุวรรณภูมิเฮา เอาชมบรรยากาศไปครับ ทางนี้ได้กันไหมครับเนี่ยได้กันไป ยังเนี่ยเออเออเบิ้งเอาครับเบิ้งเอามันหมานถูกถูกขอโทษเด้อ จะได้ก็ได้ขายแล้วละ ครับผม สวัสดีครับเสีย เออเอามาจากโตเหมือนเนี่ย ตัวเดียวเธอเลือเห็นปะ ท่องไปครับ จักเดือนแล้ว สามเดือนซึ่งซึ่งพอหลอดทึพอพอหลอด พอพออย่าง สติงเล่เอาเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อต้องการไปเลี้ยง เอาไปหาเดี๋ยวสิยายไปหาดอก เสีย เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเป็นต้องไปเลี้ยงครับ โอ้สูง สูงประมาณเท่าไหร่เอานี่
หกหมื่นสองครับ
หก หกหก หกหมื่นสองต่อรองหน่อยเนาะ ต่อรองหน่อยบ่
ได้ครับ
อืมได้หกหมื่นสองใส่กันนะพ่อ พ่อมัน สติงเล่สองสองศูนย์หนึ่งมัน
แล้วพ่อไปส่ง
อืม
ผมว่าได้ไป
คลอดมือได้แล้วนี่ คลอดมือไหนเอา ยี่สิบ ยี่สิบอย่างยี่หกกรกฎาคมหกสี่ ครับนี่คือ พอสติงเล่นะครับพี่น้องเบิ่งเอา ตัวใหญ่นะครับ
ไปไปส่งมันมันมีรถไปส่งอยู่คันหนึ่งรถลานไส้ผม
ฝากเบอร์โทรนะเสีย ฝากเบอร์โทรนะ
อ่าศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้า
ศูนย์แปดสามสามสาม
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สามห้อยตันนะครับจากเมืองเสืองขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาสาธุมันมัน ได้ไปฟองงัว <laughs> เอาหาเอาหาเอาพอเดี๋ยวจะได้ก็ได้ดอก ครับกำลังเข้ามาครับวัวกำลังที่เข้ามา สวัสดีครับคุณป้า
ดีค่ะ
พ่อกันนี่ครับมันหมานเด้อมือเนี่ยเอามาจากตัวป้ามือเนี่ย
แม่น เออมาหลายตัวอยู่จ้ะนี่ล่ะ
แม่นบัดยืนอยู่เนี่ยโอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ป้านี่
แม่น ตัวนี้คันแม่นราคาเปิดในกล่องก็ว่าหกสิบพุ่นละค่ะ
หกสิบแต่ต่อรองเลยเนาะ
แม่น
ผสมไป
ผสมได้สองเดือนค่ะ
พอไหน
พอตีฟาร์มค่ะ
ฮะ
ทับโตค่ะ
ทับโตทับโตบามันบามันเท่าไหร่เนาะพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ สามเดือนแล้ว
แม่แม่แม่ จะส้นกันไหมล่ะลูก เอ๊ะหยุดหยุดอีขาวหยุดจะไปส้นกัน
ไปไปขาวเอ้ยยับไปลูกยับไป
ขาว
เออ
โอ้คนนี้
ยับออกลูกลูกขาวอันนี้เปิดเปิดหกสิบแล้วครับเด้อต่อรองได้
ขาวยังวะ
เอา
ขาว
คุณแม่ขาวนี่เปิดเท่าไหร่ป้า
แม่ขาวเรียกว่าสี่สิบกว่าค่ะ
สี่สิบเท่าไหร่ครับนี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ไป
ผสมไปป้า
ตัวนี้สมแล้วค่ะ
สมเหมือนงัวบ้าไอ้หลอดฮึก
อันนี้ก็เจ้าสมหลอดจ้ะ
สมหลอดพ่อไหนครับ
อันนี้พอไหนเนาะบ่ได้ถามแต่ว่าลูกมันงามงาม
ครับครับผมพี่น้องเบิ้งครับสีขาวเมฆ
เป็นแม่กับลูก แม่มันท้องเลยแยกออก
ครับผม อันนี้สี่สี่ครับพี่น้องเบิ่งเอานี่
จ้ะ
ตัวตัวตัวเขายาวกับแมนดิป้านี่
สามห้า
เปิดสามหาครับเออพี่น้องว่าท้องไปป้า อืม พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับงัวของคุณป้าเพิ่นนะครับ ให้พี่น้องได้ชม
คิดแต่สีอย่างเดียวเด้ตัวนี้
ครับผม
ลูกเดียวนี่
เอาป้าฝากเบอร์โทรได้ป้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ป้าหยังครับ
เอ่อป้าหู้ค่ะ
ป้าหูจาก
ละเอียดจ้ะ
ร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
มันมาเด้อป้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาให้พี่น้องชมครับ งัวไผนอพอลุงนี่ อืม งัวแม่ลูกนะครับอืมเดี๋ยวให้พี่น้องชม สวัสดีครับคุณน้อง มาจากตัวลาบมัน
คือสองตัวตัวหนึ่งขายแล้ว
โอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบหก
สี่สิบหก ผสมไหมครับ
สมได้ สมโตอัน ว่าอันโตได้ยี่สิบกว่ามื้อ
มีจุกมือเนาะครับเนาะพี่น้องเบิ่งกันนะครับผสมแล้วนะครับบามันสะสมบามัน พี่น้องเบิ่งเบิ่งแข้งเบิ่งขา เบิ่งเอาครับ ยามเวียนพี่น้องได้เบิ่ง น่าเอาไปเลี้ยงครับ มาเท่อยู่ แล้วคุณคุณน้องฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แปดหกสี่เก้า
แปดหกสี่เก้าห้อยหยังครับ
ห้อยเขียว
ห้อยเขียวจากไสครับคุณน้อง
จากพนมไพร
จากพนมไพรเอามันมันนั่นหลาดเด้อเด้อสาธุ สวัสดีครับผมแต่ไม่ใช่ตัวครับมันเนี่ย
จ้า สามตัว
สามตัวนี่สิครับ
แม่น
โอ้ ผสมไปครับไงนี่
สมแล้ว
ผสมแล้วสะสมหลอดถึงผสม
สมหลอด
สมหลอดพ่อใดไหมครับ
เอเค
เอส เค นะครับเอส เอาพี่น้องเบิ้ง
เคหาสอง
เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะพี่น้องเบิ้ง เบิ้งไถ่เบิ้งแข็งเบิ้งขานะครับ พี่น้องเบิ้งครับ อยากเท่าไรกับมันเอื้อยดิ อ่าสิบหาต่อรองหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้กับแมนบ่ครับเนี่ยตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพี่น้องเบิ้งครับใหญ่ แข้งขา ตัวนี้หกหมื่นเจ็ดนะครับเปิดไปตัวตัวนอนอยู่นี่ป้าเอ้ย ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สี่เจ็ดตัวนี้
สี่เจ็ด
มันยานอีห่านี่ขี้โง่บ่เคยเข้าตลาดมันบ่เคยขึ้นรถ
อืมเมื่อกัน เออ ว่า มาหอดจากนอนรถบ่
มันบ่เคยขึ้นรถยาน
ครับผม
ยานรถ
เบิ่งตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับเอ้ย
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับ พี่น้องเบิ่งครับ เอาไปเลี้ยงตัวนี้ท้องว่างอยู่ครับ
มันมาสมมาแล้วดิ
สมเหมือนสมโตบ่
สิแม่น
อันนี้หูยาวครับอันนี้บาสิ้นหูกระทบ
หนูกระทบ
หูกระทบนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ ใหญ่เพิ่นมาสามตัวนี่อยากได้ตัวใดก็ มาเบิ่งที่สนามคือโทรโทรมาหาเพิ่นก็ได้ครับ
จ้ะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
หกแปดแปด
หกแปดแปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
จ้ะ
ห้อยหยังครับ
ห้อยเพ่นจ้ะ
ห้อยเพี้ยนจาก
อาสามารถ
อาจสามารถครับมันมาเด้อเอ้ยเด้อสาธุ
จ้ะ จ้ะ
เอาชมหัวครับ สวัสดีครับไอ้ แต่ไม่เรียกตัวครับมือเนี่ย
สามตัวครับ
สามตัว
ครับผม
บักเทิกบ่นี่
ครับผมมีแต่งวดเถิกครับ
มีตังงวดเทิกตัวนั้นกับแม่นบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดสองไอ้สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทโอ้ พี่น้องเบิ่งกันนะครับเด้อ สามหมื่นสองพัน พี่น้องเบิ่งตัวนี้เด้อครับนี่
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ ตัว สามหมื่นสี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับมีตังวดเถิกตัวที่สามเนี่ยกันไอ้
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ ตัวนี้ใหญ่
โอ้พันครับ
เอาไปพอพัดกันได้ครับ มันจะไปเสื้อ <laughs> ห่าวดงห่าวดงดงคือพี่
ครับในสิบสามตัวเหรอ
อืม ทำได้
กำลังปีแปดเดือนครับ
ครับผมปีแปดเดือนครับ กำลังกำลังหลายต้น
ครับผม
อืม เอาฝากเบอร์โทรได้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับอุดมทรัพย์ฟาร์มครับ
อุดมทรัพย์ฟาร์มจากไสครับชุมพลบุรีเอามันมานะคุณน้องเด้อสาธุ
ชุมพลบุรีชุมพลบุรี ครับผมขอบคุณครับผม
เอาชมบรรยากาศครับ ตลาด นัดโคกระบือบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิเฮา สิไปทางไหนเสียเด้อนี่ เดี๋ยวไปทางไหน ไป
ขาละกันไว้
<laughs> บุรีรัมย์อำเภอไหน
บ้านด่านครับ
บ้านด่านโอ้ไปทางไหนเนาะ
นี่ครับ ออกชมชมพลบุรีนะครับ
เอา
ออกออกชุมพลเลี้ยวซ้ายไปครับ
ซื้อหัวเจ้า
จุมพลเลี้ยวซ้ายเข้าบุรีรัมย์ก่อนบ่ครับนี่
ซื้อหัวเจ้า
ลองลงราคาผม
อืม ตกลงราคาแล้วเพิ่นจะไปส่งบุรีรัมย์อำเภอบ้านด่าน
ไปส่งเจ้าก็ไปส่งข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุรีรัมย์
ก็เลยสตึกไปหน่อยนะครับ
รถสตึก
ยังไม่ถึงบุรีรัมย์ใช่ไหม
ยังครับยังไม่ถึงสตึก
โอ้โอ้
เขาเขาเลี้ยวนี่วะ
ผมผมจับจีพีเอสมาครับมันมาออกทางลัดเอ่ออำเภออำเภอชุมพลนะครับ
เลี้ยวเลี้ยวชุมพลบุรี
เออชุมพล
สุวรรณอ่ะครับ
ไปว่าชุมพลเลี้ยว
ครับพอถึงแยกท่าตูมเลี้ยวขวา
เลี้ยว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 ขวา
ครับวิ่งวิ่งชุมพลไปเรื่อยชนชนเส้น ที่ว่าจะไปเลี้ยวขวาสารคามเลี้ยวซ้ายของบุรีรัมย์ครับ
เออเข้าบุรีรัมย์
ใช่ครับ
เป็นของบุรีรัมย์
เนาะ
เห็น
ไปอยู่บุรีรัมย์ฉลาเอ้ย
ทางฟุตบอลได้ยินหมดละ
ไปส่งรถอาสอน
แต่มันทางนี่ไม่ต้องห่วงเลย มันทางดีครับ
บอกเดี๋ยว
ทางทางดีครับ
ทางดีครับ มันไปเซ็นไปเซ็นในสนามในวินเลยเนาะ
ครับแต่ยังไม่หอดครับห่างจาก
ยังมาหอด
ห่างตัวเมืองสามสิบโลครับ ผมเลยผมเลยสตึกสิบโลเอง
เอานี่คือบรรยากาศของสนามโคกระบือบ้านดอกไม้ครับพี่น้องเบิ่ง
ห่างตึกก็สิบยี่สิบโลห่างตัวเมืองก็สามสิบกว่าโล
เจ้าขายมันหลายเลย ไปส่งความ อะไรเราต้องเจ้าอยู่จ้างเราทางนี้เราจะมองกันเราล้วน
เทิงค่ารถเจ้ากับพาข่อยไปไม่ยากดอกเติมน้ำมันไปหมดจักบาท
เอาสวัสดีเดี๋ยวจังเว้ากันได้ไปอยู่ดอก
เดี๋ยวพ่อพ่อมือดอกน้ำมันน่ะ
เสียสวัสดีครับ
ครับ
เปิดไลฟ์ไปได้หรอเนี่ย
ไอ้ สามสิบแปด
สามสิบแปด
เออการรถเจ้าเนี่ยธรรมดาบ่หลายดอกมันบ่พ่อ
ต่อรองได้บ่นี่ เออต่อรองได้พี่น้องมาเบิ่งดอกเด้อง่วงงามของเสียสอนเพิ่น
แรกๆ
ตัวเนี่ยผมผมเคยซื้องัวตัวแรกเลย แม่อยากได้
เอาเสียฝากเบอร์โทรไว้เด้อ
ผิดดอกตัวสิ
บอกเบอร์โทรไว้นั่น
ตัวสิมันผิดบางช่วงมัน
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามเจ็ด
แลนเงินเอ่อประยุทธ์ออกนั่น
หกสามเจ็ด
ศูนย์ห้าสี่สอง
ทำนี่ไม่ใช่
ศูนย์ห้าสี่สอง
เนี่ยว่าหันแปด
เสียสอน กับคุณนายดาเพิ่นกับบ้านหมานตลาดเด้อเอา นะเบิ่งช่วงบรรยากาศครับ
เอาข้าวแล้วหาทหาร
ไม่ได้คุยราคางัวกับพ่อเฉยๆ
นี่แหละครับรายงานราคางัวให้พี่ให้น้องฟังอยู่สนามบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดเลียดเฮานะครับใน เสาร์วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็ขอครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับทุกท่าน ที่ให้กำลังแรงใจ ช่องครูมวลชนสเตชั่นนะครับขอบคุณขอบคุณหลายมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ